แวะกินข้าวครับ สามแยกบ้านแยง มื้อนี้สองเมนูอยู่แล้ว
ลงเขายาวเลย มีทางเบี่ยงข้างหน้าด้วย Welcome to พิษณุโลก ข้างหน้าเป็นไฟแดงทางเลี่ยงเมือง แล้วมันจะมีรถรอเลี้ยวขวาน่าจะสองเลน แล้วก็รถทางตรงอีก เดี๋ยวผมข้ามฝั่งไปก่อนแล้วค่อยจูงย้อนศรไป ตรงนี้ถ้าไปจอดรอกับเขานี่น่าจะอันตรายอะ solution ที่ดีที่สุดก็คือข้ามมาฝั่งนี้ ใช่ แล้วก็จูง จูงย้อนศร แวะกินข้าวครับ ร้านทางเลี่ยงเมืองพิษณุโลก เข้าเขตอำเภอกงไกรลาศแล้วครับ คืนนี้จะไปนอนแถวศรีสำโรง ไปเส้นไหน น่าจะต้องตรงไปก่อน ก่อนที่แบตไฟหน้า จะหมดนะครับ ต้องไปถึงนู้น มืดมากไม่มีรถเลย เดี๋ยวไปหาที่พักแถวศรีสำโรง ว้าวมีเพื่อนแล้ว เพื่อนไปเร็วมาก บ้านนกดาวสีฟ้า น่ารักจัง เอารถเข้าไปก่อน ไม่รู้เข้าได้ไหม หรือว่าต้องตัดแทน
ว้าว ห้องสีฟ้า คุมโทนมาก เอ๊ะ แต่อะไรไม่เข้าพวก มีแอร์ ทีวีตู้เย็น โอเค สามร้อยห้าสิบ ใช้ได้ ดูนี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นหรือเปล่า ไม่มีครับ อาบเย็นๆ ไม่เป็นไร ชอบอยู่แล้ว จบวันที่สาม ปั่นได้ระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร ใช้เวลา เก้าชั่วโมง สามสิบ นาที อันนี้รวมทุกอย่างนะครับ รวมแวะพัก ต้นทางจากเขาค้อเพชรบูรณ์ ปลายทางเป็นอำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย เมื่อกี้ไปเอาโอวัลตินมานะครับ บอกแกว่าจะออกเช้า ตอนนี้จะเจ็ดโมงละ แกก็เลยลุกขึ้นมาเตรียมของให้ อันนี้ลุงแกให้มานะครับ ดีมากเลย เป็นนี่ เมื่อคืนป้าคงเห็นว่าไฟรถไม่สว่างนะครับ ลุงแกก็เลยให้มา เป็นไฟฉายคาดหัวนะครับ ก็ดีเลย ตอนแรกว่าจะไม่เอาแต่ว่าก็เกรงใจเขา กลัวมันหนักรถ แต่ก็โอเคครับ เพราะว่าเมื่อคืนก็แบตจะหมดจริงๆ ขอบคุณป้ากับลุงไว้ด้วยนะ กินโอวัลตินก่อน
ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ โอกาสหน้าแวะมาใหม่ครับ ครับผม ครับ ขอบคุณครับ ครับผม
สถานีต่อไปทุ่งเสลี่ยม เน้นมีห้องน้ำด้วย แวะกินก๋วยเตี๋ยวครับ สี่แยกดอนโก ทางจะไปถนนทุ่งเสลี่ยม น่ากินมาก ชามที่สองแล้วครับ ถ้าไม่ได้ปั่นจักรยานมาคงไม่ได้กินอะไรแบบนี้
เลี้ยวขวาที่วัด ท่าวิเศษ
ตอนนี้แวะพักศาลาริมทางเส้น ทุ่งเสลี่ยม ตอนแรกว่าจะนั่งสักหน่อยแต่ว่าฝุ่นเยอะมากเหมือนไม่เคยมีใครนั่ง
แถวนี้ทำศาลาสวยมากเลย บ้านใหม่ไทยชนะศึก
มาถึงเขตเวียงมอก ลำปางแล้วครับ อากาศร้อนแต่ก็ยังพอมีร่มไม้ แวะศาลาครับ ปากทาง เข้าบ้าน บ้านอะไรบ้านแสลมเหรอบ้านปากอ้าบ้านปางอ้า โรงเรียนบ้านปางอ้าโรงเรียน แสลมอะไรสักอย่างเนี่ย ร้อน น่ารักมาก ลุงเจ้าของที่พักเมื่อคืน เดี๋ยวเอากล่องทิ้ง <laughs> มันใหญ่ไป ทากันแดดเพิ่มก่อน แดดแรง แวะเติมพลัง มื้อนี้อยากกินผัดสะเพราไข่ดาว อืม น่ากินมาก และนี่คือผลของการกินผัดสะเพรา อิ่มแล้วก็อืด
ถึงเถิน ใช่ ตลาดเถิน
พอได้ปั่นจักรยานมาถึงที่นี่แล้วก็ มันก็เหมือนถึงบ้านแล้ว อีกประมาณสิบกิโลจะขึ้นเขานะฮะ เดี๋ยว แวะซื้อของกินติดรถไว้
อีกประมาณสี่สิบกิโล ถึงที่หมาย ฟินิช แวะกินก่อน จริงๆความสุขก็คือการ ได้เหนื่อยแล้วก็ได้กินมันจะอร่อยมาก ไม่ว่าจะอะไร มาเร็ว นี่เร็ว เนี่ย เร็วๆรถมันจะไหลนี่ เนี่ย แบ่งกันคนละครึ่ง เอานี่ใส่เผือกด้วยเนี่ยเอา นี่มามานี่ เอาเร็ว มา เอานี่เอา อืม หมดแล้วนะ เนี่ย เนี่ยเอา เนี่ยเอา นี่ หมดแล้วมีแค่นั้นละ อยู่กับใครที่นี่ กินไหม ไม่มีแล้วหมดแล้วไปก่อนเดี๋ยวค่ำ ถนนหนทางมันกว้างกว่า เมื่อก่อนที่เป็นลูกรังแล้ว หลายคนอาจจะยังติดภาพที่ถนนแคบๆ ตอนนี้ก็ไม่ได้กว้างมากแต่ว่ามันก็ มันก็ไม่ได้แคบนะ
อากาศเริ่มเย็นเส้นทาง สวยท่ามกลางธรรมชาติ แล้วก็ความวังเวง ไม่ค่อยมีรถ
ถึงด่านตรวจสัตว์แล้วครับ แสดงว่าถึงแล้ว ทางลง ยูฮู ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วเว้ย
ตกใจหมดเลย นึกว่าออปซิมัส เดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้แม่ดูกัน
ผมมาแล้ว มีความสุขจังเลยเว้ย บ้านบวก ถึงทางเข้าหมู่บ้านลี้ลับแล้วครับ เราต้องเข้าไปตรงนี้ ส่วนตรงนู้นจะเป็น ทางไปอำเภอลี้ ลำพูนเชียงใหม่ ไป เข้ามาในหมู่บ้านแล้วครับ แม่นี่ บอกทุกคนไว้ละว่าผมจะมา บอกผู้ใหญ่บ้านบอกกำนันบอกทุกคนในหมู่บ้านแล้ว เขาน่าจะรู้กันหมดแล้ว ไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์เลย ไม่รู้จะไปบอกเขาทำไม เผื่อมาไม่ถึง
ตอนถึงบ้านยายญาติก็ออกมาต้อนรับกลางถนน ตอนนั้นคือตลกมากจริงๆ เราก็เล่นด้วย ทำเป็นยกไม้ยกมือดีใจเหมือนแบบนักแข่งปั่นเข้าเส้นชัย แต่จริงๆคือขำตัวเองมาก
ตอนนี้ก็มาถึงบ้านคุณยายโดยสวัสดิภาพแล้วนะครับ จะอยู่ที่นี้อีกประมาณสองคืนแล้วก็อาจจะกลับแต่ตอนกลับเดี๋ยวดูอีกทีว่าจะกลับด้วยวิธีไหน อาจจะปั่นกลับ ถ้าขี้เกียจก็อาจจะฝากรถกลับ แล้วก็นั่ง รถทัวร์กลับ แต่ว่าระหว่างปั่นกับนั่งรถทัวร์ขี้เกียจนั่งรถทัวร์มากกว่า
สรุปวันที่สี่จากอำเภอศรีสำโรงสุโขทัย มาถึงจุดหมายที่บ้านยายอำเภอลี้จังหวัดลำพูน ระยะทางรวม หนึ่งร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร ใช้เวลา เก้า ชั่วโมง ห้าสิบหก นาที จากวันนี้ไปก็จะพักอยู่ที่บ้านแล้วก็ทำภารกิจบางอย่าง และก็อาจจะปั่นเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวแถวนี้ด้วยที่ไม่ได้ไกลจากบ้านนัก ยังไงก็ติดตามชมในเทปต่อไปนะครับ